วันนี้ก็มีเพื่อนๆมาขอเราแบบว่าเปิดกระเป๋าให้ดูหน่อยสิพี่
ใช่ว่าแต่ละวันเนี่ยเราเนี่ยพกอะไรบ้างเฮ้ยมาดูกันว่าวันนี้
ๆได้เลย
ทุกคนจะพกอะไรมาบ้างเราจะมาเปิดกระเป๋าทีละคนแล้วใช่ไหมนี่เป็นกระเป๋าของโฟกัส
ได้ อันนี้ก็เป็นของพี่ฟิล์มนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นของโฟกัส
นี่ของพี่ฟิล์มนะครับทุกคน
อันนี้ของโฟกัส
รู้แล้วอันนี้ก็ของพี่ฟิล์มนะครับทุกคน
อ๋อดูละ อืม
เราเริ่มเลยไหม
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนเริ่มจากไงก่อนแบบออกมาทีละทีละเรียกกันไหม
รีวิวกระเป๋าก่อน
อ่ะดูกระเป๋าก่อน
กระเป๋าของผมก็จะเป็นกระเป๋าสะพายนะครับทุกคนนี่เลยแล้วก็จะมีที่ห้อยอยู่ก็เป็นการ์ดนะครับทุกคนนี่เป็นห้อยการ์ดแล้วเจ๋งเปล่าการ์ดไม่ได้ห้อยเปล่า
เออมันก็ไม่มีอะไรห้อยอะ
อ่าแต่การเป็นกระเป๋าสะพายข้างใช่ไหม
ใช่ทุกคนอันนี้คือใส่ของได้เยอะมาก
หุ้ยหุ้ยแต่กระเป๋ากันเออดูใส่ได้เยอะแล้วก็มีความนุ่มนะอันเนี้ย
เยอะ ใช่ใส่บ้านในหลังเลยนะ
เฮ้ยใส่บ้านหลังนี้นะครับทุกคนทุกคนใครอยากเห็นโฟกัสใส่บ้านทั้งหลังใส่ในกระเป๋าก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับทุกคน
ได้เนาะเอ้ยพูดเล่นหยอกเล่น
ได้เหรอ บัวหยอกเล่นมา
มาทุกคน
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
มาสิ่งที่ผมจะพกมาอย่างแรกอ่ะโฟกัสอ่ะ
อย่างแรกอ่ะพี่ก่อนเลย
อ่ะอย่างฟิล์มใช่ไหม
อ่ะอ่ะพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
หนึ่งสองไป
สองสาม ว้าย
เฮ้ยพกการ์ดมาทุกคน
การพกพัดลม
อันนี้ก็จะเป็น
แต่แบตหมดแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเกมที่ผมเล่นนะครับทุกคนนะครับนี่เลยก็คือเอาจริงนะปกติอะถ้าเกิดเราไม่ได้ไปร้านการ์ดอะไรเงี้ยก็ก็จะพกไว้เหมือนกันไม่รู้ทำไมแต่แบบเหมือนพกแล้วอุ่นใจก็เลยจะพกไว้ตลอดนะครับทุกคนแต่ก็ไม่ได้เอาหยิบออกมาเล่นนะครับทุกคน
อ่าของโฟกัสเป็นพัดลม
นี่นะนี่ <coughs> ของพี่เป็นการ์ดนะอ้าวแล้วโฟกัสพกพัดลมไปอะ
เพราะมันร้อนไง
มันร้อนใช่ไหมคือพี่สงสัยว่ามันใช้ได้จริงไหมไม่เป็นแบบว่ามันมันช่วยเราได้เยอะไหม
ใช่ต้องมี ช่วยได้มีความเย็นๆแต่ว่าแบตหมดเร็วนิดนึง
เพราะพี่พี่รู้สึกว่าแบบมัน แบบแบบแบบนิดนึงใช่ไหมคือฟิล์มก็คิดว่าแบตมันหมดเร็วแต่ฟิล์มก็คิดว่าเออแบบใช้ได้แป๊บเดียวก็คงแบบว่าไม่คงไม่อยากพกอะไรอย่างนี้แต่ฟิล์มแต่ฟิล์มอยากตอนนี้ฟิล์มเริ่มอยากพกแล้วเพราะว่าเริ่มร้อนมากๆได้เลย
ใช่ ใช่ อืม เออแต่ใช้ดี โอเค มาต่อเลยไหม ต่อไป อันนี้คือขาดไม่ได้เหมือนกัน
อะไรโฟกัส
เอาแล้ว
หนึ่งสองไป เฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
นี่เป็น power bank
กดในตะกร้าเลยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็คือ
ไป
iPad ของผมนะครับทุกคนครับ
เคาะเคาะจอเคาะ
พอจอนี่เลย iPad อันนี้ก็คือแบบว่าเอาไว้เรียนเอาไว้ทำงานเอาไว้ทำอะไรก็คือครบเลยอะเครื่องเดียวอะจดได้ด้วย
อ๋อ ใช่อันนี้ power bank พกไปแบตหมดวันไหนชาร์จเสียบเลย
เออฟิล์มฟิล์มไม่ค่อยพก power bank เลยทุกคนแล้วแบตฟิล์มหมดเร็วมากๆเลยนะ
ลอง มันจะเสียบเป็นไหม
จะได้ไหม
ชาร์จเป็นลมหน่อย โอ้เสียบไม่ได้
มันเสียไม่ได้เหรอ
โอ้เสียบไม่ได้
มันน่าจะชาร์จได้แต่โทรศัพท์โฟกัสเนาะ
คนละหัว ใช่มาแล้วสีชมพูเหมือนกันเลยนะ
เฮ้ยกัดเฮ้ยฟิล์มก็สีดำนะนี่ดำเหมือนกันเฮ้ย
เออมา
มีความแบบดำชมพูเฮ้ยแต่ผมมีแดงอะดิดำแดง
ต่อไปอะไรดีหนา
ชิ้นต่อไปเป็น
หนึ่งสอง ใส่ชาร์จแบต้
เฮ ยของฟิล์มก็ไม่พกสายชาร์จแบตนะเอาจริงนะในกระเป๋าไม่มีสายชาร์จแบต
เสียบูอีกแล้ว
ของฟิล์มก็เป็นสีดำอีกแล้วแต่ว่าครั้งนี้เป็นดำขาวนะทุกคนนี่นี่คือ Nintendo Switch ไว้เล่นเกมนะนี่เป็น Nintendo Switch โอ แอล อี ดี นะครับทุกคนแม้ถ้าเกิดมีสปอนเซอร์
อ่า
Nintendo Switch สองมาเล่นด้วยกันก็คงจะดีนะโฟกัส
อ่า
เอ อ
นี่โฟกัสเป็น
สายชาร์จแบต
นะ
อันนี้ก็ใส่ไว้เพื่อเพิ่มความน่ารักเหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเพื่อสลับกันฮะ
ซื้อมาเท่าไหร่ ซื้อมาเท่าไหร่
จำไม่ได้อะ
โอเค แต่ฟิล์มฟิล์มไม่เคยแต่งสายชาร์จแบตเลยเดียวประเด็นอะแต่นี่ก็คือกระเป๋าของผมแล้วมีความเป็นสีดำ
อ่ะ
เอ้ยคือพอเพิ่งมาดูเนี่ยเรามีความคุมธีมเหมือนกันนะโฟกัสของฟิล์มสี่ดำของโฟกัสสีชมพูนี่
อ๋อใช ใช่
ขาวชมพูอีก
ส่วนมากจะเป็นหลักไง
อ่ะพร้อมมา
ต่อเลยไหมอันนี้ก็คือขาดไม่ได้เหมือนกันต้องพกไปทุกที่
พร้อม หนึ่งต่อไป
แป๊บนึงแป๊บนึง หนึ่งสองสาม
กระเป๋าตังค์
หวี
กระเป๋าตังค์สีดำอีกแล้ว
หวีอันนี้เปลี่ยนสีแล้วเป็นสีฟ้ากับเพชรนะอันนี้คือหวีดีนะคะ
อ่า
อันนี้คือพกไป
ใช่หวีหมูป่าป่ะอันเนี้ย
ไม่ใช่หมูป่าเป็นหวีแอเรียลหวีแล้วเป็นนางเงือก
โอเค ในในมีขอดูขอดูลายกดในตะกร้าเลยนะครับทุกคนโอ้ยไม่น่ากดในตะกร้าได้นะเพราะว่ามัน
ยา เริ่มเราแล้ว
แล้วไปขูดเลยมาเนี่ย
ไม่ได้คุยมันก็
อาจจะตัวกระของในกระเป๋าแล้วมันลายลอกลอกลาย
เออนี่แหละทุกคน
ของผมกระเป๋าตังค์เอาไว้ใช้เงินนะเพราะว่าปกติจะเก็บเงินไว้ในบัญชีแล้วก็ในกระเป๋าตังค์สดนะครับทุกคนสลับกันแล้วแต่สะดวกบางที
มาต่อเลย
ใช่ครับต่อไป
ต่อไป มา
หนึ่งสองไปนี่หูฟัง AirPods
แป้ง
ไว้เติมเหรอ
แป้งพับ
ไว้เติม
ใช่เติมนม
คือแบบระหว่างวันเนี่ยแบบเฮ้ยหน้าเราเริ่มจางแล้วเราเริ่มสู้คนอื่นไม่ได้ละ
เออ เอาไงต้องทำไมต้องแต่งเนาะแบบอื
ต้องสู้ซะหน่อยสู้เลย เพื่อเพิ่มความสวยและเพิ่มความมั่นใจนะใช่ไหม
ม ใช่แล้วเป็นแป้งใช้ดีนะคะทุกคน
ของผมก็เป็นหูฟังบางที บางทีแบบเราเป็น extrovert อะไรเงี้ยเราก็อยากเป็น introvert แบบใส่ใส่หูฟังฟังเพลงชิวๆมองหน้าต่างตอนฝนตกแล้วก็แบบทำเหมือนกับพระเอก เอ็ม วี แล้วก็เอา hood มาคลุมหัวอะไรเงี้ยแล้วก็ทำ เอ็ม วี
อ่าประมาณนี้มาต่อเลย ต่อยัง
อ่ะจริงพกได้เยอะเลยพวกกัน
ต่อไป หนึ่งสองสาม
ยาดม
น้ำหอม
กลิ่นนี้กลิ่นนี้หอมสีขาวหอม
น้ำหอม นี่
<laughs> ฮะเฮ้ยอันนี้หอมเอ้ยศูนย์สี่
ดูสิ
จริงเหรอ
ใช่
กลิ่นนี้หอมผมชอบกลิ่นนี้นะ
นี่ทุกคนศูนย์สี่นะคะ
ชื่อว่า
อ่ะ
เผื่อทุกคนไปตำ
นี่ไงเบอร์นี้เบอร์ศูนย์สี่
วิแทศูนย์สี่
ใช่ใช่
กลิ่นนี้หอมผมชอบนะมีความแบบหวานละมุนละมุน
แล้วก็ตกแต่งด้วยสติกเกอร์โหน่ารักไปหมด
ส่วนอันนี้แบบวันไหนแบบโอ้ย
แล้วของแบลจริงนะ
เออการของแบบจริงแต่ของฟิล์มนี่คือแบบเวลาเรียนปุ๊บเรียนไม่ไหวแล้วดม
มาต่อเลยไหม
สดชื่นตื่นพร้อม
ต่อไปอย่างนี้ก็คือ
โฟกัสเป็นของหมดแล้วเนี่ย
ต้องพกไปทุกที่ค่ะไม่ได้ของโฟกัสอะ
อ่ะเริ่มเลย
จะแดมว้าย
คอยเก็บคอยเก็บ
นี
นี่คืออะไร
่ กระเป๋าเครื่องสำอาง
ของฟิล์มก็คือปากกาเขียนคิ้วนะทุกคนนะลองเขียนให้โฟกัสไหมโฟกัสมา
ไม่ได้อันนี้เขียนไม่ได้
อันนี้เป็นปากกาเฉย <laughs> ไม่ไม่ใช่ปากกาเขียนคิ้วนะปากกาปกติเลยที่เราใช้เขียนคือแบบบางทีแบบว่ามันมีเหตุที่เราต้องแบบใช้ปากกาไปเซ็นอะไรเงี้ยก็เลยพกไว้สักอันหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเขียนติดหรือเปล่าเพราะว่าเราแบบใช้น้อยมากๆทุกคนแต่อย่างน้อยก็ติดไว้นะนี่
ได้
ยังไงความจริง ความจริงก็มีแค่นี้โอเคประมาณนี้
อืมแล้วก็ประมาณนี้ข้างในก็มีเครื่องสำอางแต่ว่ากระเป๋ามีความ เละเทะนิดนึงนะทุกคน
โอ้ยการพี่หมดแล้วพี่อยากจะโชว์อันนี้ไว้อันสุดท้ายอะ
ข้างในประมาณนี้
โอ้ยการพกเยอะเหมือนกันนะ
พกเยอะ
นี่ต้องรีวิวกันในกระเป๋าในกระเป๋าอยู่ไหมเฮ้ยเปิดกระเป๋าในกระเป๋าแล้วก็กระเป๋าอีกทีนึง
ไม่ต้องละ เอออันนี้ไม่น่าได้แล้วทุกคนมา
<laughs> น่าจะนาน มีไหม
หมดแล้วอ๋อแล้วก็ยังมีอันสุดท้ายนี่ไง
อ่ะ พร้อม มีว่าเราน่าจะเหมือนกัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
สอง นี่ เบเบ้
อันนี้คือพกมาทั้งกระเป๋านะคะโฟกัสพกสามอันนะคะ
มีเบเบ้ยังไม่ได้เราต้องมีอะไรโฟกัสต้องมีอะไร
มีที่ชุด
มีสายหยุด โอ้โหนี่เลยนะครับทุกคน
ไอ้พี่แต่จะอยู่ไหนไม่ได้เราต้องมี
เราต้องมี
เบเบ้
เบเบ้ นึกว่าตัวอะไรอีกไม่มีแล้ว
อ่า
อันนี้คือพกทั้งกล่องนะคือแบบช่วงนี้ฮิตมากๆอยากเล่นด้วยแต่ว่ามีคนเล่นด้วยไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
มา ก็คือโฟกัสพกไปสามตัวนะคะหลักๆก็จะมีเป็น Hellhammer
อ่า
Phoenix Wing
อ่าปีศาจ
ไอ้อย่าเพิ่งใบสิวิสาดเหรอแล้วก็ที่ชุดคู่ใจ
วิวิ อ่า ผมพกหลายตัวเลยอะทุกคนทุกคนอยากเจอตัวไหนครับผมคอมเมนต์มาได้นะคือตั้งแต่ผมไปแข่งมาประสบการณ์ที่ผมแข่งนะผมยังไม่เคยชนะเด็กเลยครับตอนนี้นะครับทุกคนนี่แค่นี้ก่อนนะกันเนาะคือขิงเบาๆว่าไม่เคยชนะเด็กเลย
เอ้ย เออ
<laughs> แล้วก็อันสุดท้ายคือ ตัวตัวโปเกมอนนะ
กวาง
กวาง
อันนี้ติดมาด้วยมันติดกระเป๋ามาด้วย
กวางเรนเดียร์ ติดกระเป๋าด้วย โอเค
ประมาณนี้ทุกคน
อ่าโอเคโฟกัส
และนี่นะทุกคนก็เป็นของในกระเป๋าของพวกเราใช่ไหม
ใช่ครับที่เราจะ
พกไปหลัก
พกไปหลักๆก็จะประมาณนี้นะทุกคนแล้วของเพื่อนๆนะครับในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรที่แบบเพื่อนๆเนี่ยต้องพกติดตัวติดในกระเป๋าบ้างคอมเมนต์มาบอกกันเลยนะ
ๆอย่าลืมใช่ค่ะทุกคน
แต่ว่าเบเบกับเบเบอะโฟกัส
ทำไม
เบเบกับเบเบอะโฟกัส
ทำไม
มา มาเลย มาเลยโฟกัส
แข่งจริงๆเหรอ
มาเลย
อันจริงเหรอ
มาเลย
อ่ามาเลยมา
พร้อมพร้อมพร้อม
อันนี้คือรีบนะทุกคนอันนี้คือเอ่ม
มาใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนยืมแบบฟิสิกฟินิกวิง
อะไรมายงมา ยืน
Ready set
แป๊บ
three two one go shoot มาดิแล้วยืมตัวโฟกัสเลยนะประเด็นนะประกอบไม่ทัน ดูนะครับผมว่าระหว่างกระเป๋าฟิล์มกับกระเป๋าโฟกัสใครจะชนะนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ใช่กระเป๋าเลยมันเป็นเบเบ็ดด้วยซ้ำนะครับทุกคน โอ้ย อย่านะ ไม่ผมแพ้
เย้บ๊ายบาย
แกอีกเกมหนึ่งไหมอีกเกมให้พี่ชนะ
เอาละพอละไม่เอา
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน